สวัสดีครับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำวิธีการแก้ไขอาการ ที่จักร BERNINA เย็บไปสักพักแล้ว อาการจะขึ้นโชว์ฟ้องหน้าจอว่า ด้ายบนขาดนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์ด้ายขาดนะครับ ก็สาเหตุอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเซ็นเซอร์ภายใน อาจจะมีปัญหาสกปรกหรือไม่ก็เซ็นเซอร์หลุดออกจากสปริงหนวดกุ้งนะครับ ทีนี้จะมาดูวิธีการนะครับว่าต้องทำอย่างไรครับ ให้ใช้ตัว L ที่แถมไปกับเครื่องนะครับ ขันเข้าไปตรงหัวจักรครับ หมุนออกครับ ของช่างจะเป็นตัว สีดำนะครับ หัวสีดำปลายสีดำ แต่ของลูกค้าก็จะเป็นสีขาวครับ หมุนออก เขาแถมมาให้เราก็เพื่อว่าให้เราหมุน ฝาครอบหัวจักรออก บางครั้ง เย็บๆไปแล้วเราไปทำด้ายติดตรงนี้ครับ เราจะได้เปิดฝาครอบมาแล้วเคลียร์ เส้นด้ายที่ติดตรงนี้ หรือไม่ก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดบริเวณโซนนี้เองได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปบริเวณตรงปลายไขควงชี้ตรงนี้นะฮะ ต้องชี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวซูมแล้วอาจจะมองไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคือจุดไหนนะครับ อันนี้คือซูมเอามาให้ดูก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ครับ มันเป็นจุดที่เราจะร้อยด้ายเข้าไปครับ ว่านี่คือด้ายบนใช่ไหมฮะ เราร้อยมาตรงนี้เสร็จปั๊บ ด้ายมันจะมาเข้าตรง สปริงหนวดกุ้งนะครับ สปริงเด้งดึงเด้งดึงนี่คือสปริงหนวดกุ้งครับ อีกทีนะครับ ร้อยจากบนนะครับ บนเสร็จปุ๊บ เราจะมายูเทิร์นตรงนี้ใช่ไหมครับ บางทีมันร้อยไม่เข้า มันก็จะมาเข้าเหล็กตรงนี้ครับ มันก็จะเย็บไม่ได้ เหล็กตรงบริเวณนี้ แต่ว่าโอกาสน้อยนะครับ ที่จะเป็นเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็ร้อยเข้ามาก็เข้าหนวดกุ้งได้เลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เพราะว่ามุมกล้องมันบัง เหล็กตัวนี้ไว้อยู่ครับ ผมจะหมุนชุดเหล็กชุดนี้ออกครับ แต่ลูกค้าไม่ต้องหมุนออกนะครับ ลูกค้าก็ทำได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายครับ ผมจะทำการหมุนเหล็กชุดนี้ออกก่อน เพื่อให้เรามองเห็นตัวเซ็นเซอร์ชัดๆครับ
มันจะเด่นนะ สวยดี
โอเค ทีนี้ก็มองเห็นชัดเจนแล้วนะครับ
แบบนี้ เนี่ยเน้น double P double P อะไรอย่างเงี้ย
เหล็กตัวนี้แหละครับที่เราเรียกว่าสปริงหนวดกุ้งครับ ที่เป็นสปริงเด้งดึงเด้งดึงนี่แหละที่เราเรียกว่าหนวดกุ้ง มันมีไว้เพื่อ ชดเชยความตึงด้ายเวลาที่ จักรมันสร้างลูปนะครับ ที่มันมาเกี่ยวกันตรงข้างล่างบริเวณตรงฮุก หรือวงเดือนแล้วแต่จะเรียกกันตรงบริเวณข้างล่างตรงกะโหลกเรานะครับ ช่วงเวลานั้นมันจะเกิดความหย่อนเกิดขึ้นแล้วมันจะอาศัยตรงนี้แหละครับ ที่คอยเป็นตัวชดเชยความตึงด้าย ให้ด้ายเนี่ยมันมีความตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นฝีเข็มจะสวยไม่สวยก็ตัวหนวดกุ้งนี้ก็มีผล มีผลเยอะอยู่นะครับก็ประมาณ 50% up ครับต่อฝีเข็มครับนี่ครับ ทีนี้เรามาสังเกตว่าตัวหนวดกุ้งตรงสปริงมัน เห็นแผ่นดำๆที่ขยับไปขยับมาอยู่ภายในไหมครับ ตัวนั้นแหละครับคือตัวเซ็นเซอร์ เนี่ยครับ แผ่นดำๆที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยครับ คือ จะอธิบายว่าบางทีเนี่ย คือจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่อันนี้ไม่ทราบได้บางทีเนี่ย ตัวสปริงหนวดกุ้ง มันหลุดออกจากง่ามเซ็นเซอร์ครับ อันนี้หลุดยากจังแต่คือลูกค้าหลุดง่ายกว่านะครับ เนี่ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงหลุดนะครับ แต่บางครั้งมันหลุดครับ อาจจะเกิดลูกค้าใช้แปรงปัดทำความสะอาดตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พอมันหลุดเสร็จปั๊บ ตัวเซ็นเซอร์มันไม่ทำงานมันทำงานแต่สปริงหนวดกุ้ง พอเซ็นเซอร์มันไม่สับขึ้นสับลงตามจังหวะของหนวดกุ้งอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยมันเช็คไม่ได้ พอเช็คไม่ได้มันก็จะฟ้องว่าด้ายบนขาดตลอด แล้วเวลาเราไปปิดตาเซ็นเซอร์มันก็จะยังคงทำงานได้ตามปกติเพราะว่าหนวดกุ้งมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะครับ ฉะนั้นเนี่ย จุดที่ส่วนใหญ่จะเจอว่าอาการฟ้องด้ายบนขาดทั้งที่จักรไม่ได้เป็นอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณ ตรงบริเวณเนี้ยครับมันสกปรกมีฝุ่นนะครับตรงซอกในรูเนี่ยครับ หรือตัวสปริงหนวดกุ้งเนี่ยมันหลุดจากง่ามของตัวเซ็นเซอร์นะครับ เราก็ ทำการใส่มันซะนะครับ ทีนี้การใส่ก็ จริงๆแล้วมันจะมีเหล็กตัวนี้บังอยู่ครับต้องค่อยๆค่อยๆเขี่ยมันเข้านะครับเนี่ยครับ มันจะบังอยู่เงี้ยครับ ลูกค้าต้องค่อยๆค่อยๆยกแล้วค่อยๆเขี่ยมันเข้าต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ แต่มันไม่ได้ยากนะครับเราอาจจะใช้วิธีตะแคงจักร หาอะไรมาลองจักรนะครับ เช่นแกนหลอดด้ายก็ได้ตะแคงจักรเข้าไปนะครับ ตะแคงจักรเพื่อให้เราได้มองเห็นง่ายๆครับ อย่างนี้นะฮะ เพื่อที่เราจะได้ซูมอินมันเข้าไปมองเห็นง่ายๆครับ ในการถ่ายทำบางทีกล้องวิดีโอมันก็มีจำกัดนะครับ นะครับ พอรู้อย่างนี้แล้วเราก็ทำการจับสปริงหนวดกุ้งเนี่ยมันเข้าง่าม เซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ผมถอดเหล็กออก ที่เป็นไกด์นี้ออกมันก็จะง่ายนะครับ จับมันเข้าง่ามไปซะครับ โอเคเข้าแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะขันน็อตกลับเข้าไปตามเดิมครับ ตรงนี้ผมใช้เบอร์10นะครับ เป็นไขควง Torx เบอร์10 ตามร้านทั่วไปมีขายครับร้านขายพวกฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ทั่วไปมีขายครับ ถ้าลูกค้าอยากจะได้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ใส่เหล็กชิ้นนี้ให้มันประกบ ตัวนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ คือชิ้นนี้พอเราคลายออกแล้วมันจะกระเด้ง พอกระเด้งเสร็จแล้วรูตรงนี้มันจะไม่ตรง เราต้อง ในขณะเวลาที่เราใส่เราต้องจับให้รูมันตรงด้วยครับ เห็นรูไหมครับ จับให้รูตรงก่อน เพราะถ้ามันห่างเวลาที่ ถ้ามันไม่ตรงรู ตรงช่องนี้มันจะมีความห่างเกิดขึ้นพอห่างเสร็จแล้วเวลาเราร้อยด้ายเข้าไปครับ
พี่เพิ่งรู้
มันจะไม่เข้าหนวดกุ้ง
จริงๆที่เขาส่งมาให้
มันจะกลายเป็นว่า
วิดีโอที่เขา
มันไปเข้าช่องนี้ซะ พอมันไปเข้าช่องนี้มันก็จะไม่ได้ครับ
เป็นหน้าดู
มันจะต้องเข้าไปทางนี้ครับ
เข้าใจ
ฉะนั้นต้องดันให้มันชิดๆกันในขณะที่เราประกอบ
ที่เขาว่าที่เป็น
นี้ครับดันให้ชิดกันจับบีบเข้าหากัน
ที่เขาส่งมาที่เราละเอียดว่าเราขาย
ดันเหล็กชิ้นนี้เข้าไปให้สุดเลย
แต่เสีย
แล้วบีบเหล็กชิ้นนี้เข้ามาให้ชิดนะครับ แล้วก็ล็อกแน่น
ไม่รู้ อารมณ์ ฟังเขา ไม่เอา
จริงๆแล้วลูกค้าไม่จำเป็นต้องถอดเหมือนผมก็ได้นะครับ คือ
มันงงมาก
จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะครับแต่ตรงนี้คือมุมกล้องของผมเนี่ยมัน มุมกล้องมันทำให้ดูมองดูยากเฉยๆนะครับ เนี่ยครับจริงๆแล้วเรามองทะลุเข้ามาทางนี้มันก็เห็นตัวเซ็นเซอร์กับตัวหนวดกุ้งแล้วนะครับ เพียงแค่เราพยายามใช้เหล็กเขี่ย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 แย่มันเข้าไปมันก็เข้าแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาถอดเหล็กตัวนี้ออกเหมือนผมนะครับที่ผมถอดเพราะว่ามุมกล้องมันไม่ได้ผมทำให้ดูเฉยๆครับ ขอบคุณครับลองทำดูนะครับสวัสดีครับ